รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา ชินะปัญช
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะพบกันวันนี้นะคะก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าของรายการแล้วค่ะแน่นอนว่าหน้าที่ของรายการของเรานั้นเรายังคงเดินทางไปตามวัดต่างๆเพื่อนำเสนอสิ่งดีๆรวมไปถึงเรื่องของกิจกรรมที่น่าสนใจวันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันค่ะท่านผู้ชมรับชมได้ตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะ
ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมพระสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการส่องธรรม ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องห้าได้ประกอบพิธี บวงสรวงอัญเชิญทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินมี มังกรนะมาเชิดถวายเชิดชูบูชาแล้วก็ยังมีสิงโตอีกถึงห้าคณะแล้วก็ยังมีกระตั้วแล้วก็ญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้หลั่งเล่นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมา กราบ ขอโชคขอลาภท้าวเวสสุวรรณทางสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ฉะนั้นโยมจะเห็นได้ว่าบริเวณด้าน หลังหลวงตาหรือบริเวณมณฑลพิธีนี้จะมียี่เป็งนะยี่เป็งซึ่งประดับถวายสักการะบูชา ท้าวเวสสุวรรณนะก็มีญาติโยมท่านสาธุชนที่มีกุศลศรัทธา มาขอร่วมขอรับเป็นเจ้าภาพกันอาโคมหนึ่งก็ หนึ่งร้อยบาทหรือว่าเก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าติดไฟเสร็จเรียบร้อยก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทในช่วงตรุษจีนก่อนจะใกล้จะถึงตรุษจีนแล้วก็มาบูชายี่เป็ง ถวายสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณทางสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และหลวงพ่อโต พุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ณภายในอุโบสถวัดกระบือนี้นะ ได้ตลอดกาลตลอดเวลาที่วัดกระบือยังมีพิธี ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเราแล้วก็ยังมี การประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีทำพิธีแก้ปีชง แล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์ ถ้าอาจารย์สอนชัยก็จะประกอบพิธี เปิดดวงเศรษฐีให้กับญาติโยมท่านสาธุชน ที่หลั่งล้นหลั่งไหลใช้ทานศรัทธากันมา กราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วก็มา ประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีเปิดดวงเศรษฐีกันเป็นจำนวนมากแล้วก็ปีนี้โยมปี ขานปีเสือนะยังมีเสือนะตัวใหญ่ๆเสือมหาสมบัติโยมก็มา มาอธิษฐานขอให้เสือที่วัดหัวกระบือนี่เสือมหาสมบัติ จงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครอง โยมพร้อมทั้งครอบครัวและข้าทาสบริวารให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย แล้วก็ช่วงนี้ปีนี้งาน ประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถ วัดหัวกระบือปีนี้ก็กำหนดงานแล้ว วัน ที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึงหก กุมภาพันธ์ยี่สิบแปดมกราคมถึงหกกุมภาพันธ์ ก็ขอเชิญเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน มา ร่วมงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถ มาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีมากราบ ขอโชคขอลาภเทพกุมารไข่เทพทันใจละไหว้ขอพร ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวทรัพย์สีแดงแรงฤทธิ์และมาสร้างอุโบสถนะวัดหัวกระบือ ซึ่งขณะนี้ก็กำลังดำเนินงานการก่อสร้าง แล้วก็บูหินอ่อนพื้นด้านชั้นที่หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงเทศกาลงานประจำปีก็จะได้จัดพิธี เทศมหาชาติณอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆ เนื้อที่สี่ร้อยตารางวาก็เชื้อเชิญเจริญพรโยม ก็มีเลขบัญชีให้โอนนะ ธนาคารกรุงเทพสาขาพระรามสอง ทั้งไถ่ชีวิตโคกระบือทั้งสร้างอุโบสถทั้งซื้อที่ดินณอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาพระรามสองเลขบัญชีก็ สองสองแปดนะโยมจดไว้เลขบัญชีสองสองแปด สี่ห้าสี่หนึ่งหนึ่งแปดแปดนะหรืออีกธนาคารหนึ่งก็ธนาคาร ไทยพาณิชย์ สาขา บางขุนเทียนชายทะเลเลขบัญชีก็สองหกศูนย์ สองศูนย์สอง สามสี่ห้ ห้าหก สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ลพบุรีที่ตำบลวังเพลิงโคกสำโรง แต่ขณะนี้ก็กำลัง ติดต่อขอเป็น ทำเป็นโคกหนองนา สอนวิชีวิชาการเกษตรนะให้กับประชาชนคนทั้งหลาย ที่มีเนื้อที่เล็กๆน้อยๆก็สามารถ จะใช้เนื้อที่เล็กๆน้อยๆนั้น ทำประโยชน์ได้มากมายหลายสิ่งหลายประการด้วยกันนี่เป็นโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเรา และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนะฮะ และก็ที่สวนสวรรค์ลานบุญขณะนี้ ก็กำลังปรับปรุงพื้นที่เพื่อจะได้นำเอา พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าความสำเร็จมาประดิษฐานณที่ สวนสวรรค์ลานบุญโยมก็จะได้มากราบ องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลายๆพระองค์ในท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกริ่งวิบูลย์สุขท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ และเทเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครอง รักษาญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ขอทุกท่าน หมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ประสบความสำเร็จโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะ ติดตามเรื่องราวของรายการของเรานะคะ แล้วก็รับชมย้อนหลังได้ตามช่องทางที่เราขึ้นไว้ค่ะ วันนี้เวลาสำหรับรายการหมดจริงๆค่ะ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ